ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ ที่สนามบินเชียงรายนะคะ แม่ฟ้าหลวง เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ก็มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงรายจำคราวที่แล้วที่คุณโอมบอกมาได้ไหม
ค่ะ
เขาฝากนี่มาว่าจะให้น้องแพร
อ่าฮะ ใช่ใช่
มาดูโรงงานของเราใช่ไหม
ค่ะ
บอกเลยนะพิเศษมากเพราะว่าไม่แทบไม่มีใครได้มาดูโรงงานของเราเลยนะ วันนี้ก็จะพาเข้ามาชมเลย นี่ใกล้ถึงแล้ว แล้วก็วันนี้พิเศษกว่า คือพี่นัดเจ้าของโรงงานไว้ให้
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่แนนนี่
ใช่ชื่อคุณโอมเหมือนกันพอดีแกอยู่ตรงนี้พอดีโชคดีมากที่วันนี้แกอยู่ปกติแกยุ่งมาก
อุ้ยโชคดีมาก ค่ะ อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปเดี๋ยวไปเจอคุณโอมกัน อีกโอมหนึ่งอันนี้เป็นโอม
โอเค อีกอมหนึ่ง
อันนี้เป็นโอมเจ้าของโรงงาน
อ๋อไม่ใช่ผู้บริหารใช่ไหมคะ
ชื่อนี้ฮิตชื่อนี้ฮิต <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเจอกันเลยค่ะไปถึงแล้ว
โอเค ค่ะ
แล้วโรงงานของเรา เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าเอาไป ค่ะ อุ้ยอยู่พอดีเลยโอเคสวัสดีค่ะพี่โอมพี่โอมค่ะพี่โอมนี่น้องแพรค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมครับ สวัสดีครับต้อนรับสู่โรงงานครับ
น้องแพรเป็นสมาชิกใหม่ของอินดีมนะคะว่าเดี๋ยววันนี้จะมาเจอนี่คือเจ้าของโรงงานของเรา
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งบอกว่าโชคดีมากว่าวันนี้อยู่ด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เลยอยากจะรบกวนพี่โอมหน่อยว่าแบบวันนี้อยากให้พี่โอมช่วยแนะนำพาน้องแพรไปทัวร์หน่อยได้ไหมคะเพราะว่าถ้าเกิดจะให้นี่เป็นคนแนะนำมันอาจจะไม่ทั่วถึงไงมันจะแบบกระไรกระไรอยู่นิดนึง
ครับ <laughs> ยินดีครับต้อนรับครับเดี๋ยวจะพาไปชมโรงงานแล้วก็รอบๆรวมถึงแหล่งน้ำแร่ของเรา
ค่ะ
ซึ่งเป็นจุดขายหลักของอินดีมนะครับ
เย้ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะพี่โอมคะแล้วที่แรกพี่โอมจะพาพวกเราไปไหนคะ
เดี๋ยวที่แรกเนี่ยเราจะพาไปชม แหล่งน้ำแร่ธรรมชาตินะครับซึ่ง
อ่า
ค่ะ
เป็นปัจจัยหลักในการผลิตเครื่องสำอางของอินดีมเลยคือเครื่องสำอางอินดีมทุกชิ้นผลิตจากน้ำแร่ธรรมชาติครับไปดูแหล่งน้ำแร่กัน
ค่ะ โอเคค่ะ
ครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ
ค่ะ
ครับ ครับยินดีต้อนรับครับเดี๋ยวก็จะถึงแล้วนะครับแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติของเราแหล่งน้ำพุแร่เย็นสปริงกรีนที่ใช้ทำผลิตภัณฑ์ของอินดีมทุกตัวนะครับตามมาเลยครับ
ค่ะ โอเค ค่ะ ต้นไม้ใบไม้นี่ใหญ่เหมือนกันเนาะ
ครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนตรงนี้คือ แหล่ง น้ำแร่ธรรมชาติแหล่งแรกที่เราแหล่งที่เจอว่าเราเจอตรงนี้ได้ยังไง
ค่ะ อืม
นะครับ คือตอนเราแรกเนี่ยเราเจอแหล่งน้ำแร่ตรงนี้ก่อนจะทำโรงงานเนี่ยเราเจอว่ามันเป็น บ่อน้ำพุซึ่งมีน้ำไหลตลอดปี
ค่ะ
ค่ะ
ปริมาณคงที่ แล้วก็น้ำใสไม่ลดปริมาณและคุณภาพตรงนี้เราก็มาตรงนี้เราก็สำรวจกัน
ค่ะคุณน้องแพร
ใสมากเลย
ก็
ใสมากอะดูสิ
ใช่มาดูใกล้ๆนะครับตรงนี้ก็คือ
เข้าไปได้
เราก็ เอาแร่ไปตรวจว่าเป็นแหล่งน้ำแร่เราก็
อืม
ตรวจปริมาณคงที่ไม่หายไปแล้วก็สร้าง หลังคาแล้วก็ทำขอบทางเดินรั้วรอบขอบชิดที่เขาให้ดูเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อรักษาความสะอาด
อือฮึ ค่ะ
คือตรงนี้แหล่งตรงนี้เราจะไม่ใช้งานเราจะคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิม
อ่าฮะ
แต่ว่าทำให้มันสะอาดขึ้นให้เกียรติต่อสถานที่
ค่ะ
แต่ว่าแหล่งน้ำแร่ที่ใช้กับผลิตภัณฑ์อินดีมเนี่ยเราจะเป็นแหล่งที่เราเจาะเพิ่มข้างๆและต่อท่อไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้เป็นแหล่งเดิมแต่ว่าตรวจแร่มาเนี่ยเหมือนกันเพราะว่า
อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่บ่อนี้ อ๋อ ค่ะ
แหล่งแร่ใต้ดินเนี่ยเป็นแหล่งเดียวกัน ก็จะเป็นที่ห่างไปประมาณสัก10 เมตรเราก็จะทำการขุดเจาะแล้วก็ต่อท่อตรงสู่โรงงานซึ่งเป็นแหล่งน้ำพุธรรมชาติมหัศจรรย์ซึ่งใช้ใน
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์อินดีมทุกๆตัวนะครับอยู่ตรงนั้นเลยไปดูกันต่อ
ไปดู
เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูตรงนั้นนะแพรสงสัยมากเลยอะพี่โอมอันนี้มันต้นบอน
ค่ะ
บอนครับบอน
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้อะพี่
คือเนี่ยจะดูเทียบยังมันเป็นร่มได้เลย
ใหญ่มากเลย
ตัดชุดได้ชุดหนึ่งอะค่ะ
อย่างที่เราบอกคือที่เนี่ยเรา
ใหญ่มาก โหงามมาก
เป็นแหล่งน้ำแร่ที่มีแร่ธาตุสูงมากฉะนั้นเนี่ยต้นพืชต่างๆที่เติบโตตรงนี้ก็จะโตดีมาก
บังแดดได้เลยอะค่ะ
เนาะสวยเนาะ
ดูสิ
เดี๋ยวนะคะที่เห็นไกลๆนั่นมันใบกล้วยหรือเปล่าคะ
ก็จะมีพวกกล้วย
ทำไมทำไมมันสูงขนาดนั้นล่ะคะ
มีพวกดาหลาทั่วไปก็จะโตประมาณหน้าอก
อ๋อดารา
ครับที่นี่โตสูงเลยหัวประมาณ3-2 เมตร
จริงจริงดูต้นกล้วยนู่น ใบแบบ สูงมากเลย
ตึก 3 ชั้นนะฮะ
ใช่ใช่ไม่เคยเห็นต้นกล้วยเลย
ตื่นเต้นไหมน้องแพรแร่ธาตุมันเยอะบอกแล้วสุดยอดมาก
นี่คือแร่ธาตุธรรมชาตินะครับ เดินไปต่อตรงนู้นเลยนะครับ
ได้ค่ะไปค่ะ
ครับ ถึงนี่คือแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติของเรานะครับ เขาเรียกว่าแหล่งน้ำพุแร่เย็นเป็นน้ำแร่ในกลุ่มแคลเซียมและแมกนีเซียมซึ่งเป็น แร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อผิว ใสมากนะครับเราจับดูได้น้ำที่ออกมาเนี่ยเนื่องจากว่าโรงงานเราเนี่ยตั้งอยู่ในแหล่งที่เรา
ใส่มาก
ใช้ สารเคมีน้อยมากจึงเป็นแหล่งน้ำแร่ที่สะอาดนะฮะลองจับดูได้แล้วก็ลองชิมได้ น้ำตัวนี้ผ่านการตรวจแล้วว่าน้ำดิบจากน้ำพุเนี่ย
อร่อยมาก
มีความสะอาดในระดับที่ดื่มได้เลยเป็นน้ำดื่มได้เลย
อุ๊ยอร่อย
รสชาติเหมือนน้ำแร่แบบที่
นะครับ
ใช่
ผ่านเข้าไป
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เราก็เลยเอาประโยชน์จากน้ำแร่ที่มีเนี่ยไปใช้ในผลิตภัณฑ์อินดีม ซึ่งจะเป็นจุดที่จุดแข็งของแบรนด์เลยว่า
อ๋อ
อินดีมทุกชิ้นทุกโมเดลเนี่ยผลิตจากแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติซึ่งเป็นจุดแข็งที่ไม่มีใครก๊อปปี้ได้
อืม
ครับน้ำแร่เราเนี่ยเราไปส่งตรวจแล้ว ก็คือมาตรฐานเนี่ยสะอาดแน่นอนแล้วก็
ค่ะ
พอเราเอาค่าแร่มาเทียบเนี่ยก็คือคุณภาพก็คือทัดเทียมกับแหล่งน้ำแร่ในยุโรปเลย นะครับเราอยากให้น่าจะเย็นมากก็จะอุ่นๆนะฮะ
โห คือมันแปลกมากนะคะเพราะว่าข้างนอกเนี่ยตอนนี้อุณหภูมิ16องศาแต่ว่าน้ำมันไม่ได้หนาว
ใช่
น้ำแบบน้ำอุ่นๆอะ
ใช่ครับมันเพราะว่ามันเป็นน้ำแร่ที่พิเศษคือเป็นน้ำแร่แค่น้ำพุแร่เย็นคือมันก็จะไม่เย็นเจี๊ยบมันจะอุ่นๆใช่
อ่าอุ่นๆใช่ค่ะ
ซึ่งพอเป็นน้ำแร่กลุ่มเนี่ย ข้อดีของมันคือจะไม่เหมือนน้ำแร่น้ำร้อนน้ำพุร้อนคือจะซัลเฟอร์และกำมะถัน มันจะน้อยฉะนั้นเราจะอยู่ในห้องอย่างนี้ได้ถ้าเป็นน้ำแร่ร้อนๆเนี่ย
อยู่ไม่ได้
กำมะถันจะเหม็นอยู่ไม่ได้ครับ
อ๋อ นี่เชื่อนะว่าจริงๆมีแบบแร่ธาตุเยอะมากเมื่อกี้น้องแพรเห็นแบบใบไม้อะ
ใบใหญ่มาก
ใบไม้นี่คือแบบใหญ่ใหญ่มากเห็นไหมน้องแพรเราคิดภาพนะว่าแบบสินค้าของเราอะที่วันนี้ผลิตจากที่นี่แล้วก็เอามาทาหน้าเอามาทาผิวผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยสุดยอดมากเลยค่ะ
จริง รู้สึกมั่นใจ
ก็จะประมาณออกประมาณเนี้ยวันนึงเป็นร้อยคิวไม่หยุด
คือเขาไหลตลอดปีไม่เคยหยุดเหรอคะ
ตลอดปีไม่หยุดเลยครับเป็นความเขาเรียกว่าเป็นแหล่งน้ำแร่มหัศจรรย์ของไทยที่หนึ่งซึ่งเป็นหนึ่ง
ค่ะ
unseen ของเรา
อืมเป็น unseen เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ว้าว
จากนี้เลยเราก็จะไปดูที่โรงงานกันต่อนะครับว่าโรงงานเราได้มาตรฐาน ISO
ค่ะ
เนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก่อนนะคะทำไมเราต้องแต่งตัวเต็มเป็นนักศึกษาแพทย์เป็น
ใช่ครับ
อะไรขนาดนี้คะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดู โรงงานผลิตนะครับเครื่องสำอางของอินดีมคือโรงงานเราเนี่ยได้มาตรฐาน
ค่ะ
ISO
อ๋อ
เราได้มาตรฐาน GMP ด้วยเนี่ยฉะนั้นแล้วก็อย.ฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นมาตรฐานของ ด้านความสะอาดและความปลอดภัยฉะนั้นเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนชุด
นี
ล้างมื่อให้สะอาด
เต็มสูตรแล้วก็เก็บผมให้มิดชิด
เก็บความเรียบชิดนะครับซึ่งพนักงานจริงๆเนี่ยจะยิ่งกว่านี้อีก
ค่ะ ค่ะ
มีการปิดปากและใส่ถุงมือแต่ว่าวันนี้เรามาเยี่ยมชมเราไม่ได้จับชิ้นงาน
อ๋อ
ก็เลยจะพาไปดูข้างในนะครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ เดี๋ยวเรากันไปดูที่ตัวของห้องผสมก่อนนะครับ
ค่ะ
ด้านในครับตามไปเลยตามไปเลย
ห้องผสมเหรอคะ
ใช่ครับนี่คือเราจะดูว่า เวลาเราขึ้นครีมให้อินดีมเนี่ยเราจะมีใช้เครื่องผสมขนาดไหนเดี๋ยวจะพาไปดูตัวเครื่องผสมขนาดครึ่งตัน
อื
โอ้
ม
ใหญ่
คือเราใหญ่มากเราผสมที่ให้อินดีมเนี่ยครับเนื่องจากเราขายดีมาก
ใหญ่มาก ค่ะ
จะเป็นห้องผสมขนาดครึ่งตันไปดูกันเลยครับ หม้อผสมยักษ์เนี่ยใหญ่ขนาดคนขึ้น
โอ้โห
เข้าไปอยู่ข้างในได้นะครับ
นี่เราสามคนก็ไปนั่งเล่นในนี้ได้ค่ะ
ใช่ครับ
ใหญ่มาก
ตัวนี้คือ
ใหญ่จริง
เป็นเครื่องผสมครีมของที่ใช้ทำครีมให้อินดีมทุกตัวนะครับอย่าง night cream day cream ใช้ตัวนี้
โอ้โห นี่ไงแพร
เงาแวบเลยตัวนี้คือทั้งหมดเป็นสแตนเลสนะฮะ
นี่แหละ ค่ะ
เป็น food grade cosmetic grade ก็คือ ไม่มีสนิม
ครึ่งตันนี่กี่กิโลนะคะ
500 กิโล
500 กิโล ครีมกระปุกหนึ่งก็โอ้โห
ใช่ ตีที 30-40 กรัมก็ได้เป็นหมื่น
หมื่น
เป็นหมื่นครับ
โอ้
ก็ night cream day cream ก็จะผลิตที่นี่
ค่ะ
ครับก็จากน้ำแร่
ก็มีท่อน้ำแร่ส่งตรงไปที่นี่เหรอ
มีท่อน้ำแร่เข้ามาครับก็มาผสมกับตัวพวกกลุ่มสารขึ้นเนื้อแล้วก็พวกวิตามินแร่ธาตุ
ค่ะ
สารสกัดธรรมชาติต่างๆก็มาขึ้นที่นี่พอขึ้นเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเข้าเครื่องบรรจุนะครับ
อืม
จะมีเครื่องบรรจุหลายแบบทั้งในรูปแบบซองรูปแบบกระปุก
อื
รูปแบบซองจะเป็นโรงงานที่อยู่ด้านข้างนี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่อินดีใช่ถ้าเกิดวันที่การผลิตเนี่ยต้องสวมหน้ากากทุกคนแต่วันนี้เราไม่มีการผลิตจะพามาดูได้นะครับ
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋ออันนี้ปกติก็จะเป็นรายการผลิตในนี้
ใช่ครับจาก หม้อผสมใหญ่ๆเมื่อกี้เวลาเขาจะบรรจุเขาก็จะถ่าย ใส่หม้อขนาด50-100 กิโลที่ตัวนี้
อืมแล้วก็มาอยู่ตรงนี้
ใช่เพื่อจะป้อนเข้าสู่เครื่องจักรในการบรรจุ
โอเค
ครับพอบรรจุที่เรามาวันที่มีการผลิตจริงๆเนี่ยเนื่องจากวันนี้เรามาแต่วันหยุดเนาะ ก็จะมีพนักงานเต็มเลย เครื่องก็จะบรรจุปักแป๊กปักแป๊กปักแป๊กออกมาก็จะบรรจุตรงนี้นะฮะบรรจุเสร็จก็จะทำการปิดฝาขันฝาเช็คคุณภาพ จะเห็นว่าพนักงานถ้าวันจริงจะพนักงานจะยืนเต็มเลยใส่กระปุกเสร็จก็จะไปห้องแพ็คกล่อง จะเป็นห้องถัดไปอยู่ด้านใน
นี่น้องแพร ของเรานะคะอันนี้ day cream ใช่มีทั้ง
อันนี้ผลิตภัณฑ์อินดีมนี่คะเดย์ครีม
day cream มีทั้ง night cream นะคะเราเอามาจากห้องนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็มาอยู่นี่
ใช่จากทั้งหมดนี้ก็จะมาห้องนี้เพื่อเตรียมแพ็คนะครับ
นี่
นี่พอดีวันนี้เป็น
ดูดี
shift ที่ผลิต day cream
อ๋ออันนี้ล็อตของเราที่กำลังจะออกไปใช่ไหมจ๊ะ
ครับ ล็อตที่จะออกไปล่าสุดนะครับ
อันนี้ล่าสุดเลยนี่ค่ะ
นี่ล่าสุดเลยล่าสุดเลย
ของวันนี้นี่คือผลิตวันที่ 27-11 นะครับเดี๋ยวก็
อุ๊ย
อุ้ย
ล่าสุดจริงๆโอ้โห
แพ็กเกจน่าใช้มากเลยค่ะ
เป็นไง เนาะใช่ไหมเดี๋ยวต้องลองดูนะคะเป็นไงน้องแพรเห็นอย่างนี้มั่นใจไหม
ใช่ มั่นใจรู้สึกว่าอยากใช้แต่ทีเนี้ยเนี่ยถ้าเกิดว่าในเรื่องของสรรพคุณนะคะแพรอาจจะต้องรบกวนให้พี่โอมหรือพี่แนนนี่ช่วยแบบช่วยบอกแพร
อืม
อ่ายินดีครับ
นิดนึงเนาะว่าแบบว่าเฮ้ยมันช่วยเรื่องอะไร
เริ่มอยากรู้เริ่มอยากรู้ละ
ใช
บ้างอะไรอย่างนี้เพราะว่า
่
ค่ะ
ในเรื่องของส่วนผสมต่างๆอะแพรมั่นใจแบบเกินร้อยแล้วตอนเนี้ยแค่อยากจะรู้ว่าแบบมันช่วยตรงจุดไหนบ้างที่แบบตรงประเด็นอย่างเงี้ยเวลาแพรไปคุยกับใครแพรจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยพี่มันตอบโจทย์พี่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า
เนาะอาจจะต้องรบกวนนิดนึงนะ
เยี่ยมมาก
ได้
คะ
ได้เลยค่ะ
ครับยินดีครับเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวเอาเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปคุยกันข้างนอกดีกว่าเนอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คุยกันอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวตามกันเลยนะครับ
ค่ะงั้นเราไปเลยเลยค่ะป้า
ครับยินดีครับ
แล้วนี่คือผลิตภัณฑ์ของเรานะที่เมื่อกี้น้องแพรเห็นข้างในใช่ไหมก็เป็นตัวหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ครบเลย
ค่ะ อ่าฮะ
ก็เคยเห็นตัวไหนแล้วบ้างรู้จักตัวไหน
คือจริงๆซื้อไปเรียบร้อยแล้ว
จริงเหรอหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะทุกตัวเลยแต่ว่ายังไม่ได้ใช้เลยเพราะว่า
โอ้โห อ้าวใช้เป็นยัง
ยังค่ะยังไม่ได้ใช้คือพ้อดีว่าพอเปิดแพ็คเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่โอมบอกว่าโอเคแพรเดี๋ยวเนี่ยพี่แนนนี่มีแผนจะขึ้นเดี๋ยวขึ้นใช่ค่ะก็เลยมาเลยแล้วเสร็จทีเนี้ยก็เลยตั้งใจว่าเห็นทุกอย่างละ
โอ ย ก็บินมาเลยใช่ไหมโอเค อืมค่ะ
อืม
น้ำพุเราก็ไปดูมาแล้วว่าเอ้ยมันคือส่วนผสมหลักในการแบบทำเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จทีเนี้ยอยากจะมาถามพี่โอม
อ่า
เรื่องลำดับขั้นตอนในการใช้เพราะว่าเรามีแบบ หลายตัว
หลายตัวมาก
อ่าใช
เออ
เลยใช้
่
แพรแบบ
อะไรก่อนหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่คือผลิตภัณฑ์อินดีมที่
โอเค
จากน้ำแร่ธรรมชาติเราเนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่นะครับก็จะมี
ค่ะ
สี่ตัว
อืม
ก็จะมีอินดีม night cream
ค่ะ
ตัวสีดำๆนี่
นี่ในครีม
อ่ะ
แล้วก็อินดีม day cream สีขาว
ค่ะ
มี water mask
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็เป็นตัว Passion มูส
ค่ะมูส
ทำความสะอาดผิวหน้านะครับ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราไปทีละตัวก่อนเลย
ได้
ในการล้างหน้าก็จะมีตัวนี้ Passion
ค่ะ
เป็นมูสลองใช้ดูแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว
จะเป็นมูสที่ใช้น้ำแร่ธรรมชาติกับสมุนไพรพวก สารสกัดจากดอกพุตาน
อือฮึ
ซึ่งตัวเนี้ยจะทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างอ่อนเยาว์เพราะว่า1คือเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ
ค่ะ
2คือจะไม่มีพวกสารพวก SLS ซึ่งเป็นสารความสะอาดซึ่งใช้ในผลิตภัณฑ์ทั่วๆไปซึ่งมีความรุนแรงต่อผิวเนี่ยเราจะไม่ใช้เราจะใช้สารสกัดจากพวกมะพร้าว
อือฮึ อืม
มาเป็นสารสกัดหลักในการในกลุ่มของความสะอาด
ค่ะ
ตัวนี้เลยใช้ล้างผิวหน้าได้ทั้งคนที่มีผิวมันหรือผิวแห้งใช้ได้ทั้งวันนะคือแต่ตอนเช้าก่อนนอนล้างหน้าได้หมด
อือฮึ ค่ะ
ก็จะได้หัวมูสที่กดมาแล้วเป็นโฟมนุ่มๆล้างหน้าได้สะอาด
อ่าฮะ แล้วความรู้สึกหลังจากที่แบบได้ล้างไปแล้วมันเอียดไหมคะแบบมันรู้สึกสบายหน้าไหมหรือยังไง
มันจะรู้สึกสะอาดแบบว่า หน้าไม่แห้ง เพราะว่ามีความอ่อนโยนต่อผิวสูงมาก
อืม ดีเลยใช่เพราะว่าแบบ
ใช่น้องแพรต้องลองพี่บอกเลยว่าเพลินฟองแน่นอน
ฟองจะนุ่มๆครับแล้วก็
<laughs> ถูไปเพลินแน่นอน
อ่าฮะ
ถ้าเกิดตอนเช้าก็จะมี day cream
ค่ะ
อ่า
day cream ก็จะเป็น
อันนี้
นี่กล่องสีขาวนะครับเป็นแพ็กเกจใหม่
นี่ไงตัวตะกี้ที่เราไปเจอ
ใช่ครับ
อืมอันนี้คือ
ก็เป็นน้ำแร่ธรรมชาติ ผนวกกับคุณค่าจาก ตัวนาโนแคปซูลนะครับซึ่งช่วยในการยกกระชับผิว
อันนี้ SPF เท่าไหร่อะคะพี่
ตัวนี้มีประมาณ 23อะครับ
23
กันแดดได้ด้วย
แล้ว PA 3บวกจริงๆตัวนี้กันแดดได้ในระดับทั่วๆไป
ค่ะ
อือหือ
เพราะว่าเราออกแบบเพื่อที่จะกันแดดในระดับของพวกสาวออฟฟิศซึ่งออกแดดนานๆออกทีนึง
ค่ะ
เพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราใส่กันแดดมากไปปุ๊บความมันจะสูงมาก
อืม
เพราะว่าสารกันแดดเนี่ยมันจะทำให้หน้าเรามันมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วว่าสารกันแดดเนี่ยจะมาในความเป็นเนื้อ
มันทำให้หน้าเรามันอย่างเงี้ย อ๋อ
oil
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะทำให้แบบว่าใส่ในระดับที่พอดี
อือหือ
ในแต่ละวันแต่ถ้า ใครจะใช้ร่วมกับครีมกันแดดที่ใช้ประจำอยู่แล้วก็ไม่ผิดอะไร หรือจะใช้เป็นรองพื้นเพื่อจะแต่งหน้า
อือหือ
ก็ไม่ผิดอะไรใช้ได้นะครับ
แล้วอันนี้มันช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
ช่วยได้ครับเพราะจะมีตัวกันแดดแล้วก็สารพวกยกกระชับผิวหน้าแล้วก็ ลบเลือนริ้วรอยจากฝ้ากระได้
มียกกระชับด้วย
ยกกระชับด้วยแต่ถ้ายกกระชับจริงๆเนี่ย
เลิศเนาะ ใช้แล้วตึง
อย่างเข้มข้นเนี่ย
ค่ะ
ต้องเป็น ED Night Cream
น
ตัวนี้คือพระเอกที่แบบว่าขายดีมาก
ี่
ซึ่งหลายคนลองแล้วว่าหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ย
อันนี้
ภายในไม่กี่ นาทีเนี่ยจะรู้สึกได้ถึงความตึง
เป็นหลักนาทีเลยใช่ไหมคะ
อือหือ
ใช่เป็นหลักนาทีเลย
โอ้น่าลอง
เนี่ยเดี๋ยวกลับไปนะ ปาดเข้าไปข้างหนึ่ง
แก้มเยอะใช่ไหมดึงขึ้นเลยอะไรอย่างงี้
ปาดเข้าไปข้างหนึ่งก่อนเลย
ใช่เพราะตัวนี้คือใช้น้ำแร่ธรรมชาติบวกกับนาโนแคปซูลคือแคปซูลสกัดธรรมชาติซึ่งมีความ เล็กมากระดับนาโนคือเล็กกว่า
อือหือ
เส้นผม
ลองบีบ
นับร้อย
อืม
มาดูไหม
เท่า
บีบมาดูไหม
แล้วแกะอีกตัวหนึ่งตัวนี้ยังแกะไม่ได้
น้องแพะอ๋อ
อือหือ
ซึ่ง
ไอตัวนี้นี่เนื้อครีมเป็นยังไงคะ
แต่ลองกลับไปบีบดู
เนื้อครีมเป็นเนื้อซึ่งให้ความทาแล้วจะซึมเร็วแต่ให้จะให้ความรู้สึกที่เขาเรียกว่าอะไรมีความชุ่มชื้นบนผิวหน้าสูง
อ่าฮะ ค่ะ
เพราะมันเป็น night cream เราทากลางคืนเราไม่ต้องแบบไปแคร์ว่าทาแล้วจะเหนอะหนะหรือเปล่า
อือหือ
จะให้ความชุ่มชื้นที่ในระดับที่พอเหมาะ
แล้วปริมาณในการใช้มันใช้เยอะไหมคะพี่โอ
ใช้ครั้งหนึ่งก็กดขึ้นมาแล้วก็ป้ายเป็นเท่าเม็ดถั่วเขียวประมาณ 4-5 จุดบนผิวหนัง
อื
อื
แล้วค่อยๆเกลี่ย
ม
มนี่ตรงหัวมันจะกดๆได้อย่างนี้
โอ้น่าใช้
ใช่กดจะมี night cream มาพอดีตัวนี้เรายังอยู่ในแกะซีลนะครับ
อืม
ถ้าใครใช้ night cream แล้วรู้สึกว่าชุ่มชื้นไม่พอ
ค่ะ
จะมีตัวนึงคือ Water Mask
นี่
อ่าฮะ
ทีนี้ Water Mask ก็คือWater
อันนี้อันนี้อันนี้
ก็คือชื่อบอกแล้วคือตัวนี้จะเติมน้ำใน้ผิว
นำ
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่า ผิวคนเราเนี่ยถ้าจะให้ มีการซ่อมแซมผิวหนัง ซ่อมแซมเขาเรียกซ่อมแซม ความ หย่อนคล้อยซ่อมแซมจุดที่ถูกทำลายในแต่ละวันเนี่ย
อือฮึ
ผิวจะซ่อมแซมตัวเองได้เนี่ยต้องมีความชุ่มชื้นที่พอเหมาะ
ค่ะ
ถ้าผิวแห้งเกินไปเนี่ยจะซ่อมแซมตัวเองได้ช้าฉะนั้นตัวนี้คือการเพิ่มน้ำลงในผิว
อืม ค่ะ
จุดเด่นของ Water Mask คือจะไม่มี oil เลย เป็นในกลุ่มของกลุ่มน้ำและสารจำพวกน้ำซึ่งเติมน้ำลงในผิวเช่นจะมีน้ำแร่ธรรมชาติมี
อือฮึ
กลุ่มวิตามินต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็พวก hyaluronic acid ซึ่งเป็นสารที่อุ้มน้ำต่อผิว
อืม
อือฮึ
ตัวนี้ใส่เติมไปเลยฉะนั้น
ก็คือ
แล้วอันนี้เนื้อครีมมันเป็นยังไง
จะใสกว่า
ใส
จะใสและเบาฉะนั้นเนี่ยคนที่มีความรู้สึกว่าใช้แล้วผิวมันมาก
อ่าฮะ ค่ะ
กับ night cream สำหรับคนที่มีปัญหาผิวมันอยู่แล้วอาจจะใช้ water mask เป็นหลัก
ค่ะ
และเติม night cream ในช่วงที่แบบว่าต้องการเติม
อืม
โอเ
ค่ะ
แต่คนในผิวธรรมดาอาจจะใช้
ค
night cream เป็นหลักและเติม
ค่ะ
water mask ในเวลาที่อยากเติมได้ ซึ่ง water mask เนี่ยเติมได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะบางคนคิดว่า
อืม
ทำงานในออฟฟิศเปิดแอร์ทั้งวันแล้วมัน อากาศแห้งมาก
โอ้โหแห้งหนักเลย
แห้งหนักเลยก็ต้องใ
ค่ะ
ค่ะ
ช้ตัว day cream
ค่ะ
ก็ของ water mask ได้แล้วแต่สามารถใช้ปนกันได้ครับไม่มีความ
หมายถึงยังไงคะคือแบบเราแต่งหน้าไปทำงานที่ออฟฟิศแล้วระหว่างวันมันหน้ามันแห้งมันทาได้หรือว่า
ตัวนี้คือเติมก่อนตอนเช้าอยู่ได้ทั้งวัน
อ๋อ ก่อนแต่งหน้า
แต่ถ้าเกิด ก่อนแต่งหน้า ถ้าได้หลังแต่งหน้าปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าเราจะมีสเปรย์ผิวหน้าซึ่ง
ค่ะ
พอแต่งหน้าเสร็จปุ๊บระหว่างวันเราสามารถพ่นได้เลย ซึ่งตัวนี้จะพ่นแล้วจะไม่ทำให้
มันก็จะให้ความชุ่มชื้นเลยเหรอคะ
ใช่ความชุ่มชื้นเลย
พ่นเสร็จ
โดยที่ไม่ต้องแต่งโดยที่ไม่ทำให้ เมคอัพ
ค่ะ
ลบเลือนออกไป เพราะว่าละออง
ตรงจุดเลย
โอ้โห
ที่พ่นออกมาเนี่ย ฝอย ใช่เราไม่ต้องไปยุ่งกับเมคอัพพ่นทับได้เลย
ค่ะ
น่าจะเป็นประมาณปีหน้าเดี๋ยวก็ออกมาแล้ว
นี่ไงถูกจังหวะเข้ามาได้
อืม ใช่
ใช่
ถูกจังหวะมาก
เพราะว่าทางอินดีของเราเนี่ยจะคุยกันตลอดว่าเรา
ค่ะ
ๆอืม
ต้องการผลิตภัณฑ์ซึ่งมอบคุณค่าผลิตภัณฑ์ออกมา
ค่ะ
และเป็นอินโนเวชันใหม่ทุกปีซึ่งจะออกมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็ติดตามกับทางเพจอินดีได้เลยว่าจะมีอะไรออกเมื่อไหร่
อืม
แต่มาแน่นอนครับจะมีตัวใหม่ๆออกมาตามที่ลูกค้าต้องการ
อือหือ
แล้วทั้งหมดนี้ก็คือมีน้ำแร่ธรรมชาติของเราแน่นอน
อือหือ
ใช่ครับ เป็นน้ำแร่ธรรมชาติทุกตัวเลย
ทุกตัว เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของอินดีมจะ
สุดยอดไหม
ดีต่อสุขภาพผิวหน้าของเรา
กล้าใช้ไหม
ใช
กล้า
กล้าใช้
่
ใช้
กลับไปรีบใช้เลย
ฟังแล้วรู้สึกอยากใช้เพราะมาให้ความรู้สึกมั่นใจว่าเอ้ยคนที่เป็นแบบเหมือนผิวแพ้ง่ายมันน่าจะใช้ได้นะ
ใช่ครับใช่ใช่
อืม
อ่าฮะ
โอเค
คือพูดถึงอาการแพ้เนี่ย เครื่องสำอางทุกตัวเนี่ยมีโอกาสแพ้หมด แต่อิน
อืม
ค่ะ
ดีมเนี่ย เราพบว่าอัตราผู้บริโภคที่ใช้แล้วเกิดอาการแพ้เนี่ยต่ำน้อยมาก
อืม
น้อยกว่าเครื่องสำอางเจ้าอื่น
น้อยมาก
เพราะว่าอะไร เพราะเราเป็นน้ำแร่ธรรมชาติเป็นหลัก แล้วจะมีการใช้สารเคมีต่างๆเนี่ยค่อนข้างน้อยน้อยมาก
อือหือ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาที่แบบบางทีเราจะไปบอกให้ใครเขาใช้ใช่ไหมสมมติเราใช้ดีอยากจะบอก
ใช่ใช่
ใช่ด้วยคุณค่าของธรรมชาติ
ต่อเราก็ไม่ต้องเป็นกังวลว่าแบบเขาจะแพ้หรือเปล่าถ้าเขาแพ้ง่าย
รวมถึงตัวแพรเองด้วยไงแพรซื้อเรียบร้อยแล้วแต่ว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนยังไม่ได้ใช้อะไรอย่างงี้ใช่ก็แบบ
แพ้ก็แพ้ง่ายใช่ไหม กลัวแพ้กลัวแพ้ โอ้แต่อันนี้มั่นใจได้แล้วนะ
พอมาฟังอย่างงี้ปุ๊บกล้าใช้เลยเดี๋ยวกลับไปเปิดใช้เลย
สุดยอดแล้วยิ่ง
เอาให้ครบทุกตัว
แล้วพี่ว่านะไฮไลท์ของมันเลยนะเนี่ยยิ่งถ้าเกิดเป็นผู้หญิงแล้วแต่งหน้านะยิ่งต้องใช้ใช่ไหมคะตัวเนี้ยแพชชั่นทำให้หน้าสะอาด
ใช่ครับ
อือหือ
มากๆแล้วก็บำรุงทุกตัวให้แบบอ่อนเยาว์เด้งเวลาไปคุยกับคนนี่รับรองว่าหน้าเด้งไปแต่ไกลเลย
ใช่ครับ
โอเค ถือว่าวันนี้ก็ได้ค่อนข้างครบเลยค่ะพี่แนนนี่ขอบคุณมากเลยใช่
มั่นใจมั่นใจเย
ครับ
้
ก็ยินดี
ขอบคุณพี่โอมด้วยนะค
ครับขอบคุณมา
ค่ะ
ะ
กที่มาเยี่ยมชมครับ ก็ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกคนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็รายละเอียดก็ติดตามได้จากเพจอินดีแล้วก็จากสมาชิกทุกๆคนนะครับ
ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวต่อไปมาบุกโรงงานพี่โอมอีกได้ไหมคะ
อ่าฮะ
ได้ครับยินดีมากครับ
<laughs> มาอัปเดต
ถือว่าโชคดีมากเลยแบบว่าที่ได้มีโอกาสมาในวันนี้อะไรอย่าง
ใช
ได้
่
เงี้ย
ครับ
ค่ะโอเค
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ
คร
ขอบคุณนะ
พี่โอม
ับขอบคุณครับ
คะพี่โอม
ตรงนี้ก็จะเป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งจะเป็นบ่อแบบซึมนะฮะจะค่อยๆซึมขึ้นมาแล้วก็เราก็ต่อท่อไปทำเป็นลำธารให้เขาเป็นลำธารไปเลี้ยงตรง พืชพันธุ์ธรรมชาติแถวนี้เลย มันก็จะซึมมาเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยแล้วดูลองดูนะน้ำใสมากนะฮะ น้ำใสจริงๆ
เห็นข้างใต้เลย
อันนี้คือน้ำแร่นะครับน้ำแร่จริงๆ เราลอง